สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ เรามา สวัสดีทักทายกันนะครับ เช้าวันนี้เมื่อคืนพี่น้องที่ดูไลฟ์สด ก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับ เด็กชาย ลูกของแม่พูนพิน กับพ่อสายหมอกนะครับ ได้ถือกำเนิดเมื่อวานตอน สองทุ่มห้า นาที นะครับ สองทุ่มห้า นาที ซึ่งก็ แข็งแรงนะครับพี่น้องเจ๊ปิ๋วตั้งชื่อไว้ก่อนแล้วครับเจ๊ปิ๋วตั้งชื่อไว้ก่อนแล้วว่า ให้ชื่อสายฟ้าครับ พ่อเขาชื่อสายหมอก นะฮะ เจ๊ปิ๋วมาตั้งชื่อไว้ก่อนล่วงหน้าประมาณ3 วันนะครับประมาณ3 วันว่าให้น้องชื่อสายฟ้า ก็เลย เนี่ยครับตามนั้นเลย เจ้าสายฟ้าเกิดมา ใหญ่โตเหลือเกินพี่น้องตัวใหญ่โต นะครับดูความยาวของสันหลัง มีเขามีมาพร้อมเลยครับมีเขามาด้วย นะแม่เขาก็เป็นควายตัวไม่ใหญ่นะครับ เนี่ยแม่ก็เป็นควายไซส์กลางๆ เวทน้ำหนักก็น่าจะอยู่ประมาณ600 กิโล600 กว่าประมาณนั้นนะครับ แต่ให้ลูกใหญ่มากครับกับพ่อนี้ นะฮะ ขั้นตอนการทำงานของเราก็เมื่อคืนพี่น้องก็จะได้ดูบ้างไปแล้วเนาะ พอเขาคลอดออกมาปุ๊บสิ่งแรกที่เราจะทำเลยก็ เอาขี้ของแม่ทาสะดือ นะครับขี้แม่ทาสะดือเสร็จแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นก็ เอาขี้แม่ทาสะดืออีกครั้ง ไม่รู้วันนี้เช้านี้ชานทายัง อาจารย์ เช้านี้ทาเอาขี้ทาสะดือยัง ได้ยังมาทาเลยก็ได้ให้พี่น้อง FC ได้เห็นเลย นะครับก็ เราจะทาทุกวัน จนกว่าสายสะดือจะแห้ง แล้วก็พอสายสะดือแห้งเราก็ไม่ทาแล้วครับ สาเหตุที่ทาเอาขี้ของแม่ทาสะดือเพราะว่า ป้องกันนะครับป้องกันการ แม่จะเลียสะดือแม่จะกัดสะดือแล้วจะทำให้เป็น ไส้เลื่อนนะครับเป็นไส้เลื่อนแล้วก็บางทีก็สะดือก็จะแห้งช้า พอแห้งช้าเสร็จก็อาจจะติดเชื้ออะไรโน่นนี่นั่นได้นะครับทีนี้เราก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะ ป้องกันไว้ก่อนโดยการเอาขี้แม่ทาสะดือพี่น้องครับ อย่าไม่ทานะถ้าไม่ทาเนี่ยพี่น้องเห็นไหมพอทาเมื่อวานนี้แม่เขาไม่เลีย เช้าวันนี้สะดือค่อนข้างจะแห้ง มัดแม่ไว้ก่อนดีกว่า มันจะได้ไม่ยุ่ง ก่อนจะไปทำอะไรในคอกแม่ลูกก็ เราเอามัดสะพายแม่ไว้ก่อน หรือไม่กลัว ถ้าไม่กลัวก็จัด ไปมัดไว้ก่อนลูก ดูดิพี่น้องดูดิ ดูหุ่นเขาดิ ไม่ได้ธรรมดาเลยนะสำหรับลูกควายตัวนี้ครับ แน่สายฟ้า สายฟ้าครับ ดูแข้งขายาวบืดเลยครับความสูง สูงกว่าแม่แน่นอน กินนมเก่งด้วยนะครับโตเป็นหนุ่มแน่ตัวนี้ กินนมเก่ง ชาญลองดูที่นมทั้งสี่เต้าไหลไหมรีดนมก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวมือเปื้อนชาญ มารีดนมก่อน ลองเช็คนมที่ว่านมไหลทั้งสี่เต้าไหม สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ผมสายฟ้าครับว่าที่ลูก ผมสายฟ้าครับ ไหนสายฟ้ามานี่สิลูกสายฟ้ามานี่สิ จับได้ไหม ต้องเช็คต้องเช็ค เข้าข้างๆ เข้าข้างๆอย่าไปเข้าหลังเดี๋ยวควายเตะเอา นะครับนี่คือเป็นการทาเอาขี้แม่ทาสะดือ แล้วก็จับเข้าไปเลยลูก ไม่เราจับหัวนมให้อยู่แล้วลองบีบถ้าบีบน้ำไหลก็ถือว่าใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องไปจับนาน จับแค่เช็คดูว่าน้ำไหลไหมนะบีบเลย บีบปุ๊บเลย มีนมไหลไหม บีบแน่นๆเดี๋ยวบีบเหมือนรีดนม เขายังปวดนมอาจารย์ว่า ไหลใช่ไหมอ้าว ดูเต้าอื่นด้วยดิ ดูเต้าเดียวดูเต้าฝั่งตรงข้ามกันนะ เต้าหลังเนี่ยมันไหลอยู่แล้วเพราะว่ามันเหี่ยวเต้าหน้าคุกฝั่งโน้น ฝั่งโน้นลูกฝั่งโน้น คลาขึ้นไป บีบสิ ต้องคอยเช็คด้วยนะครับพี่น้องไหลใช่ไหม โอเคเยี่ยมอ้าวขี้มาทาสะดือ สายฟ้าครับ สายฟ้า เต้านมนี่สำคัญนะพี่น้องต้องเช็คเต้านมด้วยนะครับตอนนี้เราทำครบทุกอย่างหมดแล้วนะครับล้างมดลูกทำแล้วตอนนี้ยังขาดอย่างเดียวคือใช้ยาม่วงกับยาผงกำจัดหนอนทาที่อวัยวะเพศแม่นะครับเพราะว่าลูกตัวใหญ่ แม่ตัวเล็กคลอดออกมาอวัยวะเพศจะเป็นแผล นะฮะจะเป็นแผลนะพี่น้องดูนะดูวิธีการทาของเจ้าชาญใช้ถุงมือ นะครับใช้ถุงมือ ชาญเอามาใกล้ๆหน่อยได้ไหมลูกให้ FC ได้เห็น มาในลูกแต่ฟ้าให้ได้เห็นภาพชัดๆหน่อย อย่างนี้ได้ไหม นี่พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ชาญเขาจะเอาขี้ไหนลองดูดิเอาขี้มาโชว์หน่อยดิ ขี้หรือไม่เอาป้ายสมือมาก่อน นี่พี่น้องดูครับ ลักษณะขี้มันจะเละๆแล้วครับเละ อย่าบังเด็ บังไม่เห็น นั่นแหละครับพี่น้องทาที่พื้นนะ ทาที่พื้นทาที่สายสะดือได้ครับแต่เราไม่ได้เอาเข้าไปข้างใน โอเคได้ละ จบข่าว กินนมเก่งมากนะครับกินนมวันนี้เมื่อเช้านี้ผมมานั่งเล่น รู้สึกว่าจะกินนมไป3 รอบแล้วนะครับ 3-4 รอบ ยืนกินเป็น เอาจริงเอาจังเลยครับยืนกินเอาจริงเอาจังเลย ควายแรกคลอดมา ได้หุ่นขนาดนี้นี่ก็อุ่นใจนะพี่น้องถือว่าสายพัฒนาอย่างพวกเราอุ่นใจแล้วครับดีกว่าตัวเล็กๆถ้าตัวเล็กๆมันก็จะ <laughs> เรียบร้อยเก็บไป ถ้าตัวเล็กๆมันก็จะทำให้เราพัฒนาช้าลง ควายเหยียบอะไร เนี่ยของแม่นี่อาจารย์ มันคลุกคลีอยู่กับควายเนี่ยจน ควายเหยียบลูกตาย เนี่ยครับถ้าเราพัฒนาควายเนาะ ไม่ว่าวัวว่าควายถ้าได้หุ่นลูกมาใหญ่ๆอย่างเงี้ยสบายใจได้เลยครับ เมื่อคืนนี้อักลักษณ์ยังมองไม่เห็นเนาะ เช้านี้เห็นไหมครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ยังดำนะ ดำปิดเช้านี้เห็นชัดหมดแล้ว แก้ตาแต้มแก้มจ้ำเหรียญบาทครบหมดเลยครับโอ้ว่าไงลูก ว่าไงครับ ว่าไงลูกหนุ่มน้อย แข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะ เลี้ยงง่ายๆนะลูกนะ เลี้ยงง่ายๆโตเร็วๆ จะได้เป็นพ่อควาย จะได้เป็นพ่อพันธุ์แทนพ่อ สายหมอกเนาะ เนี่ยหน้าสั้นๆอย่างเงี้ยครับตัวผู้ น่ารัก ตาแต้มแก้มจ้ำดูอ่องคอครับอ่องคอครบเลย สวยด้วยนะสวยด้วย ขวัญ โอ้โหสวยจัง ตาแต้มหล่อไปไหนเนี่ยลูกชาย ตาแต้มหล่อไปไหนนี่หล่อจังเลยนะหางยาวบืดเลยพี่น้อง หางยาวเฟื้อยเลย หานมกินอีกแล้วครับ แม่ลุกไม่ได้ถ้าแม่ลุกนี่วัดกินนมควายอย่างนี้นะครับ โอ้โหสำหรับควายแม่นี้นี่ผมประกาศบอกพี่น้องได้เลยครับว่า ผมเก็บยาวครับเก็บยาวเลยเพราะน้ำนมดีนี่เป็นลูกแรกนะครับลูกตัวแรกขนาดนี้ นะแล้วก็น้ำนมดีอย่างนี้ อย่างนี้เก็บ ตัวเล็กตัวน้อยไม่สนครับควายสูง130กว่าเองครับสำหรับแม่พุนพินเนี่ย น้องพุนพินนี่สูง130กว่านะพี่น้อง เป็นควายสุราษฎร์นะครับเป็นควายสุราษฎร์แท้ๆเลย เป็นควายอำเภอพุนพิน นี่ หลังตรงนะครับหลังตรง สวยนะครับถือว่าสวยเขาเนี่ยที่ผมอยากได้คือเขาเขาเนี่ยครับเป็นเขาหวาย แล้วก็วงเขาสวยมาก ถ้าเขาอายุมากๆนี่อายุเพิ่ง3 ปีนะครับเขาเพิ่งอายุ3 ปี ถ้าเขาอายุมากๆกว่านี้เขาจะเป็นวงคันช้อนสวยทีเดียวครับ แล้วจะเป็นเขาเล็กๆซึ่ง ผมเองเป็นคนชอบควายเขาเล็ก ควายเขาหวาย ชอบอนุรักษ์ไว้ครับเอาไว้เป็นควายเป็นมรดกของประเทศไทยเรา เนี่ยลูกควายถ้ากินนมเก่งนอนเก่ง นะครับเขาจะเจริญเติบโตเร็ว นะอย่างนี้เดี๋ยว <coughs> วันนี้ถือว่าเป็นวันที่1ไปแล้วกันเนาะเพราะเมื่อวานเขาเกิด2 ทุ่ม วันนี้ก็เป็นวันที่1วันที่16เขาเกิดวันที่15ตอน 2 ทุ่ม 5 นาที วันนี้ก็ถือเป็นวันที่1วันที่16 17นะครับ18 19วันที่20นะครับวันที่20ผมก็จะปล่อยทั้งแม่ทั้งลูกออกไปหากินกับฝูงแล้วครับออกไปใช้ชีวิตนอนไปนอนแช่น้ำไปใช้ชีวิตส่วนใหญ่ให้อยู่กับฝูง นี่คือการดูแลนะครับเช้านี้ชาญก็ เมื่อคืนลกออกตอน เที่ยง10 นาทีนะครับลกออกตอนเที่ยง10 นาที เช้านี้ชาญก็ล้างมดลูกเรียบร้อยใช้ยา400 ซีซีนะครับ400 ซีซี เราจะล้างแค่ครั้งเดียวนะครับล้างแค่ครั้งเดียวแล้วก็ ตรวจนะครับตรวจเฝ้าระวังไปตรวจเฝ้าระวังเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่องสายสะดือให้พี่น้องดูเรื่อยๆนะครับวันนี้ถือว่าแห้งในระดับหนึ่งแต่ยังไม่แห้งดีนะเห็นไหมสายสะดือยังสั่นดุกดิกดุกดิกอยู่ มันจะต้องไม่สั่นไม่ไหวมันจะต้องเป็นแข็งๆเลยครับนะครับถึงจะปล่อยออกไปได้ เดี๋ยวค่อยดูนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตไว้เรื่อยๆว่าพี่น้องว่าผมเอาขี้แม่ทาสะดือเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมจะทาทุกตัวเลยนะครับขี้แม่จะทาสะดือทุกตัวเลย ในคอกผมเนี่ยคลอดออกมาผมใช้ขี้แม่ทาสะดือทันทีนะครับทันทีนะขอย้ำนะครับทันที คลอดมาปุ๊บไม่ได้ทำอะไรเลยครับสิ่งแรกก็คือ ดูเพศ <laughs> แล้วก็ใช้ขี้แม่เขาทาสะดือ นะเช็คเพศก่อนพอรู้เพศแล้วก็ใช้ขี้แม่ทาสะดือ ของผมเองเนี่ยครับไม่ว่าจะเกิดตัวผู้หรือตัวเมีย ก็มีความหมายกับจิตใจของผมตลอดนะครับเพราะว่าผม กำลังเลี้ยงควายแบบพัฒนาสายพันธุ์เพื่อ ไปสู่ พัฒนาให้มันดีๆตัวผู้ผมก็จะพัฒนาให้มันดีให้มันใหญ่ที่สุดนะครับเพื่อเอาไปให้พี่น้องคนเลี้ยงควายได้ต่อยอดนะครับไม่ต้องมานับหนึ่งกันใหม่ ผมนับให้เองนะครับผมนับให้เองพี่น้องก็เอาไปต่อยอด นะครับโดยเฉพาะควายตัวผู้เนี่ย ถ้าใครอยากได้พ่อพันธุ์ใหญ่ๆในสายของซันดาฟาร์มเนี่ยมาคุยข้อตกลงกันได้ไม่มีเงินก็เอาไปเลี้ยงได้ครับโดยมีข้อตกลงแลกเปลี่ยนกัน ในข้อแม้เราแลกเปลี่ยนกันครับแลกเปลี่ยนพ่อพันธุ์กับ ควายตัวเมียกันพี่น้องอาจจะมีควายตัวเมียก็เอามาแลกพ่อพันธุ์ของผมไปใช้ได้ควายของผมพัฒนามีที่มาที่ไปชัดเจนมีพ่อมีแม่ชัดเจนนะครับมีการผสม เราไม่มั่วหลอดไม่มั่วใบผสมนะครับของผมได้พ่อไหนผมก็เป็นพ่อนั้นเลยนะครับมีหลักฐานยืนยันแล้วถ้าไม่สบายใจก็ตรวจ DNA ตรวจน้ำเชื้อกันได้เลย นะครับตรวจ DNA ตรวจเลือดกันได้เลยนะ เอาเป็นว่าสบายใจทั้งสองฝ่ายสำหรับคนที่อยากจะได้ควายตัวผู้ไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับของซันดาฟาร์มมีหลายตัวนะครับมีหลายตัว ตอนนี้ก็เกิดมาใหม่ก็มีเจ้าสงกรานต์ มีเนี่ยครับเจ้า สายฟ้า แล้วก็ยังมีควายเผือกอีกตัวหนึ่งเจ้า บัวเอกนะครับบัวเอกแล้วยังมี มนลักอีกตัวหนึ่งนะครับมนลักอีกตัวหนึ่ง ควายพ่อพันธุ์ตัวนี้มีเยอะนะครับควายตัวผู้นะควายตัวผู้มีเยอะ โอเคครับพี่น้องเราก็ได้รับรู้เรื่อง ความ อัปเดตความก้าวหน้าวันแรกของเจ้าสายฟ้าให้พี่น้องได้ดู แล้วก็ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับการดูแลด้วยเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องคนเลี้ยงวัวด้วยนะครับควายด้วยวัวควายทำเหมือนกันนะพี่น้องบางคนบอกเอ๊ะเราเลี้ยงแต่งัวเขาพูดแต่เรื่องควายมันจะทำได้ไหมเนาะ ได้ครับพี่น้องวัวควายเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยครับนะ ดีใจครับพี่น้องที่ได้มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เห็นความเคลื่อนไหวในแต่ละวันในแต่ละช็อตของการเกิดการ ของฟาร์มเรานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ